ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
ผมว่าอ่านไปอ่านมาเหมือนเป็นสรุปพุทธธรรมได้เลยอ่ะ แบบ
เป็นสรุปพุทธธรรมภาคปฏิบัติ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับก็แบบแล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าปัจจุบันอ่าโลกเป็นยังไงด้วยซึ่งสอดแทรกเข้าไปในพุทธธรรมในปัจจุบันจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆเราสามารถเอาธรรมะที่พระเจ้าท่าน
ใช่ไหม อ่า
อ่าถ่ายทอดมาเนี่ยเอามาใช้ในปัจจุบันได้จริงหรือเปล่าเออแล้วมันใช้ยังไงเนี่ยครับ
แล้วมี keyword หนึ่งในหนังสือพุทธธรรมด้วยที่พูดถึงว่าเป้าหมายของชีวิตก็คือการพัฒนาความสุข และการพัฒนาความสุขนี่แหละก็เหมือนกับได้มาขยายความและอธิบายอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทำยังไงให้เกิดความสุขอย่างแท้จริงและความสุขแท้จริงที่เป็นความสุขแบบองค์รวม ไม่ใช่สุขด้านใดด้านหนึ่งหรือสุขแล้วเป็นเหตุให้ทุกข์ต่อไปสุขนั้นเป็นไฉนมี keyword อยู่คำหนึ่งซึ่ง HIGHLIGHT มากเลยนะแล้วไม่มีในเล่มอื่นด้วยอาตมาเคยหาหาเล่มไหนก็ไม่เจอ เจอเล่มนี้การวัดผลใครที่ทำงานวิจัยศึกษาแล้วต้องการจะวัดประเมินสุขภาวะองค์รวมแนวพุทธเล่มนี้ก็เป็นอ่า reference ที่สำคัญเล่มหนึ่งได้เลยทีเดียวเรื่องสุขภาวะที่เปิดมาเหมือนกับจะว่าด้วยเรื่องสุขภาพ มันยาวไปไล่กันไปจนถึงเรื่องสุขสูงสุดคือนิพพาน พ้นจาก การอยู่ใต้อำนาจกิเลสเป็นอิสระจากกิเลสสิ้นเชิง เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพนี้เนี่ยแสดงว่าคำว่าความสุขนี่เป็นคำใหญ่เลยนะแล้วอาตมาก็ชวนบางครั้งบางทีก็ได้พูดคุยกับผู้คนญาติโยมที่ทำงานในวงงานสาธารณสุขเนี่ย เราก็คุยกันว่าไอ้คำว่าสุขตัวเนี้ยที่เราจะสร้างให้กับสาธารณะเนี่ยมันหมายถึงสุขตัวไหน แต่บางทีเราอาจจะเผลอเข้าใจว่าเรากำลังเอาแค่สุขภาพกายอย่างที่ทิดว่าตอนแรกแล้วก็ไม่ใช่แค่การทำสุขภาพกายให้ดีด้วยนะแต่เฉพาะเจาะจงลงไปว่าทำสุขภาพกายตอนที่มันป่วยแล้วอ่ะให้มันหายฟื้นคืนกลับมาพอใช้งานต่อไปได้พูดง่ายๆว่ารอซ่อมตอนที่มันพังแล้ว แล้วเราค่อยๆขยายความว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ซ่อมนะแต่มันต้องสร้างเสริมทำให้สุขภาพกายดีด้วยแต่ลึกไปกว่านั้นอีกคือไม่ใช่แค่สุขภาพกายนะแต่มันคือสุขภาวะองค์รวมที่ไปถึงตัวชีวิตทั้งหมดให้ชีวิตนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดเป็นอุดมสภาวะที่ชีวิตจะเป็นได้ นั่นแสดงว่าถ้าเรามองเรื่องความสุขเป็นเป้าหมายและเป็นความสุขที่แท้จริงอย่างที่ว่ามานี้เนี่ยผู้คนที่ทำงานในวงงานสาธารณสุข ก็เรียกว่ามีเป้าหมายอันเดียวกันกับเป้าหมายของพุทธศาสนาหรือเป้าหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็คืออันเนี้ยมองแบบ snapshot ก็คือเราก็มาดูว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเราอย่างเงี้ยเรากินข้าวอย่างเงี้ยเราต้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรามองในชีวิตในแง่ของการดำเนินไปอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเราอยู่ในสังคมอย่างเงี้ยสังคมจะต้องเป็นยังไงเราจะต้องทำตัวต่อสังคมยังไงเงี้ยครับนะดังนั้นก็จะเป็นองค์องค์เล็กในองค์ใหญ่เนาะองค์ใหญ่ก็คือตัวสังคมนั่นเองนะครับ
แสดงว่าเดี๋ยวในเล่มนี้ซึ่งหลวงพ่อจะพูด ภาคที่หนึ่งกับภาคที่สองเนี่ยก็จะชวนให้เราเห็นว่าสุขภาวะเนี่ยในชั้นที่หนึ่งก็คือทำตัวชีวิตมันเองเนี่ยที่มันเป็นตัวชีวิตตามธรรมชาติคือไอ้ชีวิตจิตใจเนี่ยให้มันดีให้มันสุขให้มันเป็นภาวะที่บริบูรณ์เนี่ยต้องทำยังไง กับสองคือชีวิตที่มันไปอยู่ในสังคมไปอยู่กับลูกกับหลานไปอยู่กับที่ทำงานไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับชุมชน แล้วจะให้มันดำเนินไปด้วยดีเนี่ยเป็นสภาวะที่สมบูรณ์ที่ดีงามเนี่ยมันจะต้องทำยังไงอ่าสองชั้นนะฮะ